สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับฟุก KRsmartCar ครับผมนี่เลยครับสุดพิเศษเป็นรถผู้บริหารนะครับผมเอามาขายเองเลยนะคันนี้นะครับได้เป็น BMW X5 นะครับก็จะได้เป็นตัว sDrive 25D เครื่องยนต์ 2,000 cc ดีเซลนะครับผมกับราคาสุดพิเศษครับ 1,280,000 บาทนะครับผมได้ทะเบียนประมูลเลขนี้นะยกให้ไปเลยนะครับผมแล้วก็ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2014 จดทะเบียนใช้งานปี 2015 นะครับ นี่ครับดีไซน์ด้านหน้า หล่อเท่ไม่เกรงใจใครนะครับผมก็จะเป็นพวกชุดกระจังหน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าไฟตัดหมอกไฟโปรเจคเตอร์อะไรพวกนี้ก็คือเป็นของแท้ BM ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราเปิด ฝากระโปรงให้ดูกันก่อนเลยนะครับ
นะครับนี่ไม่เหรอ
นึกไม่ออก
นี่ฝากระโปรงเขาจะเปิดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
นะครับ
นี่ อยากให้มารู้ด้วย <laughs> นะครับ มาครับ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ข้างๆครับดันไปทางขวา ดึงออกไหม
ครับ อ๋อขา
โอ้ย
อ่ะนี่ครับเครื่องยนต์นะครับผมเป็น Twin Power Turbo ใช่ไหมเครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับนี่ อ๋อนี่ไงจะมีเป็นระบบเทอร์โบด้านนี้ นะครับนี่ Twin Blow นะครับ
โอ้โหเทอร์โบคู่เลยเหรอ
ใช่ครับผมนี่นะถึงว่า
มีแอร์เย็นอยู่นะ
อัตราเร่ง แบบตืดๆเลย
ใช่
นะถึงขนาดแค่เป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc ใช่ไหมแต่ว่าเขามีพวกระบบเทอร์โบมาอย่างเงี้ยนี่ก็จะเร่งได้แรงนะครับ
โครงสร้างเป็นไงครับพี่ปุ๊ก
โครงสร้างนี่คือเดิมสวยอยู่แล้วนะครับผมรถเขาก็เช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับ
โอเคครับไป
ก็รับประกันนะโครงสร้าง ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอุบัติเหตุจมน้ำอะไรแต่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นรถของท่านผู้บริหาร
ครับผม
ของเรานั่นเองนะครับอ่ะมาดูด้านข้างกันนะครับผม ด้านข้างนะครับนี่เลย ล้อแม็ก
ขอบ 19
นะ เป็นล้อขอบ 19 ของ BM นะครับผมแล้วก็ส่วนยางได้เป็นยาง
โตโย
โตโยนะครับ
SUV ด้วย
ปี 23 นี่ใช้กันยาวๆอ่ะ
โอ้ย คุ้มนะ
ใช่ ยางโตโยก็คุ้มแล้วนะนี่ด้านข้างก็จะมีพวกโลโก้พวกนี้แล้วก็เขาจะมีแบบเป็นช่องระบายอากาศด้วยนะความร้อนเกี่ยวกับพวกระบบล้อเบรกอ่ะ นะครับ
ดีไซน์ของเขา
ใช่ อ่ะนี่ครับด้านนี้ นี่เลยโหภายในแบบหรูๆเลยนะ ตามสไตล์ BM นะครับ เนี่ยดีไซน์ตั้งแต่ด้านข้างเข้าไปเลยนะครับนี่ สวยงามสวยแบบคือสวยอะนะ โครงสร้างดีหมดนะครับ ออปชั่นก็คือเพียบเลย ก็เดี๋ยวก็อาจจะเข้าไปพาไปลองดูลองเล่นกันนะครับผมว่ามีอะไรให้ได้เลือกได้เล่นกันบ้างนะครับ แล้วก็พวก <laughs> ในห้องโดยสารเนี่ยก็คือมีแบบปรับไฟได้ด้วยนะ พวกโหมดไฟอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับ
มีแอร์หลังด้วย
ใช่ครับรุ่นนี้คือจะได้เป็นตัว5ที่นั่ง นะครับ แต่ยังไม่ได้ให้7ที่นั่งนะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันก็คือจะอยู่ด้านนี้ นี่
เติมน้ำมันอะไร
เติมมันดีเซล
ดีเซลนะคันนี้
นะครับ เติมดีเซล
โอ้โหประหยัดอีกต่างหาก
ใช่ ได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟ LED นะครับผม มีเซ็นเซอร์ 4 จุด 1 2 3 4 นะครับ ฝาท้ายนี่คือสามารถเปิดที่รีโมทได้นะ แล้วก็ข้างในมีการตั้งค่าแบบว่าเซตระยะได้ด้วยนะ ว่าจะให้เปิดขึ้นมาละครั้งแค่ไหน มีกี่ระดับนะ 4มี4ระดับนะครับ
สี่ นี่อ่ะ ขอดูด้วยครับ
นี่กุญแจ จะให้มันเปิดสูงหรือว่าให้เปิดแค่แบบเตี้ยๆอะไรเงี้ย มันสามารถตั้งค่าได้ที่
หน้าจอ
หน้าจอแสดงผลนะครับ
อ้าวทำไมมันเปิดอย่างนี้ล่ะครับโป๊
แล้วก็มีตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ นะครับ ก็จะมีเป็นแผ่นรองตรงนี้มาอีกด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นโช้คนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถ ดึง มาได้นะครับ นี่แบบนี้เลย ก็จะสามารถวางของได้อะไรได้ทั้งหมดเลยนะ
เป็นผ้านะครับ
ใช่ครับผม แล้วก็ค่อยๆดึงเก็บกลับได้นะครับ ด้านข้างก็จะมีพวกแบบพวกชุดปฐมพยาบาลอะไรพวกเนี้ยนะ
กว้าง
มีให้ครบเลย นะครับ นี่ครับโครงสร้างดีเยี่ยมทุกจุดครับผม
เราปิดจากตรงนี้ได้ไหม
ปิดตรงนี้ก็ปิดได้นะ นี่แค่นี้ แต่ถ้าว่าข้างล่างอ่ะเราปิดไม่สนิทนะครับ มันก็จะข้างบนมันก็จะยังไม่ปิดลงมานะครับ ต้องให้ข้างล่างปิดสนิทก่อน นี่ครับ มาดูด้านนี้กันต่อ นี่ก็คือส่วนตัวแล้วยังไม่ได้มีความรู้เรื่องรถ BM เยอะนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ
ใหม่สำหรับพวกเรา
ใช่ ก็คือส่วนมากเราก็จะรีวิวเป็นกระบะเป็นเก๋งทั่วๆไปอยู่แล้วนะ แต่ว่าคันนี้ก็คือเป็น BM เลยโห ชุดใหญ่นะครับ โอเค
เบาะเป็นไงพี่บุ๊กปรับไฟฟ้าปะ
อ่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ พวกหัวมอนแล้วนี่คือเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ นี่ครับ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับผมกับราคาแค่ล้านกว่าบาทนะครับผม 1,280,000 บาท ได้ทะเบียน ประมูลไปด้วยเลยนะครับ
ที่เราบอกว่าเพราะว่าเป็นรถของผู้บริหารด้วย
ใช่ครับผมก็คือเขา ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ ดูแลให้เป็นอย่างดี นี่ครับ จอแสดงผลเรือนไมล์เลขไมล์ 139,000 โลนะครับ
สูงนะ โอเค
แล้วก็ในส่วนของเรื่องพวงมาลัยนี่ก็คือจะมีเป็นโหมดต่างๆ แล้วก็เป็นพวกระบบควบคุมความเร็วนะ ที่ปัดน้ำฝนที่เปิดไฟก็คือมันจะอยู่สลับกัน นะครับ แล้วก็ที่เปิดไฟตรงไฟตาอะไรพวกนี้นะครับ มีให้ครบเลย แล้วก็ในส่วนของจอแสดงผลเนี่ยก็ ปรับโหมดได้นะครับผม ปรับโหมดเลือกโหมดตั้งค่าอะไรต่างๆ ก็คือมากมายเลยนะครับ หรือจะเข้าไปดูที่ระบบนำทางนะครับ ก็ ซูมเข้าซูมออกได้เลยนะครับ พวกมัลติมีเดียอะไรก็คือนี้อยู่ที่ จุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
คล้ายๆมาสด้า
ใช่ครับผม แล้วก็ในส่วนของ ระบบแอร์ต่างๆนะครับผมก็คือสามารถปรับให้มัน sync กันได้ หรือว่าจะปรับแยกอุณหภูมิคนละฝั่งก็ได้ แล้วก็ลมแอร์ ก็สามารถแยกฝั่งได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถใส่แผ่นซีดีได้อะไรได้ปกติ นะครับ ปุ่มสตาร์ทตรงนี้ แล้วก็ดีไซน์นี่คือแบบว่าเรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะครับ นี่ครับผมมีไฟด้วยนะ โอเคใช้ได้ผ่านนะครับ แล้วก็พวกเบาะพวกนี้คือจะเป็น ปรับพูดผิดนะครับผมปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ จะเดินหน้าจะถอยหลังจะอะไรพวกนี้นะครับ ผมปรับหัวมงหัวหมอนเนี่ย
โอ้ย
ครับ ก็คือเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย
กลัว
นะครับ ถามว่าดีแค่ไหนก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องแบบมาเอื้อมมากดมาอะไรกันอยู่นะครับ สามารถปรับได้ที่ตรงด้านข้างเบาะแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ระบบเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็คือใช้งานง่ายๆก็กดตัว unlock แล้วก็ไปที่โหมด D ก็ได้หรือว่าจะเป็นโหมดไดเกียร์พวกนี้นะครับผม ใช้งานง่ายๆนะครับ หรือว่าถ้าจะจอดก็กดแค่ด้านบน แค่นี้ นะครับผม โดยรวมโอเคนะผ่านนะครับผมอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่ลึกกว่านี้เดี๋ยวขออนุญาตไปศึกษาสัก ครู่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีข้อมูลที่ดีเยี่ยมเลยมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ แต่ว่าครั้งนี้คือท่านใดที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาก่อนใครได้ที่ KRsmartCar ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ท่านผู้บริหารได้เปิดราคาออกมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปวนดูรอบๆรถกันสักรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแวะ ลงมาด้านนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาดูพวกแผ่นเพจพวกอะไรด้านนี้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ฝนก็น่าจะได้เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็คือ KR ก็กำลังเคลียร์รถอยู่นะครับผมก็น่าจะเร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะเติมสต็อกกันเข้ามาอีกนะครับอ่ะนี่ครับแผ่นเพจต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ ถามว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะคันนี้ก็คือเอาจริงราคาก็ ไม่ได้ถือว่าแพงในท้องตลาดนะก็คือก็ลองเช็คราคากันดูแล้ว ตอนออกห้างป้ายแดงก็หลายล้านอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยอยู่แค่ล้านกว่าบาทได้ยางโตโยด้วยได้ เป็นรถแบบบ้านแท้ๆเลยนะครับ ก็คือทางผู้บริหารก็คือใช้ถนอมมาเป็นอย่างดีนะครับผมไปเดี๋ยวลองวนดูรอบๆรถกันนะครับ ทะเบียนประมูลก็ยกให้นะ โครงสร้างทุกจุดดีหมดเลยนะครับผม สีนี่คือได้เดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีชนหนักชนเบาไม่มีอะไรมาทั้งสิ้น มาแบบอยู่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญก็คือล้อเป็นล้อขอบ 19 ด้วย โอ้โห ใช้แบบเฟี้ยวๆเลยนะ นี่ครับ ด้านหน้าด้านท้ายทุกจุดสวยทั้งหมดเลยนะครับ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับ ก่อนขายได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับผมอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ เส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับผม ซื้อเงินสดซื้อเงินผ่อนได้ทั้งหมดเลยนะ กับราคาครับ 1,280,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ซื้อสดไม่บวกเพิ่มนะ ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมกด Subscribe ช่อง YouTube Channel กันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ